ติดโปรแฟร์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะที่ก็มีความเข้ามาลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งแรกของปีหกแปดใช่ไหมพี่ท็อปคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะนี่เป็นเบิกเลิกนะคะ ด้วยงานมงคลต้อนรับตรุษจีนนะคะโอ้ยนี่ต้องบอกว่าเป็นเดือนแรกของปีเป็นเดือนมงคลเลยนะคะ ก็ต้องบอกลิ้นติดโปรก็มาที่เอ่อเซ็นทรัลศาลายา เราก็มีกิจกรรมดีๆเยอะมากเลย อันนี้มีเซียมตรงเซียมซีอะไรต้อนรับปีใหม่
เยอะมากเรามีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะโปรก่อนงานเรานะคะสินค้าจากราคาจับต้องได้และถูกเรื่องทุกร้านนะคะในงานก็จะมีโปรมีเซียมซีนะคะเสี่ยงแล้วก็มีคนมาแจกของแจกของเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็มีเหล่าดารามาออกร้านด้วย
เก๋เก๋
วันนี้ก็มีคุณเฟิร์สด้วยอะไรคุณเฟิร์สวันนี้มาขายด้วยเรา
เป็นครับเป็นน้ำปลานะครับรสเด็ด อร่อยนะครับเชิญไปชิมได้ที่บูธครับ
แล้วก็ปุยฝ้ายขายอะไรลูก
ขายน้ำพริกเหมือนเดิมนะคะ มีเพิ่มเติมคือสูตรใหม่ด้วยค่ะ
เอออ่าตอนตอนขายเลยลูก
ครับผมขายแคบหมูไมโครเวฟครับหรือแคบหมูไร้มันครับผมเป็นนวัตกรรมใหม่ครับ
ค่ะ
สายสุขภาพสามารถทานได้ครับเรียนเชิญนะ
เออ
เออ
ครับ
เอาคุณไปทางขายอะไรคะ
ผัดไทยขายแตงโมสมูทตี้เนื้อล้วนไม่มีน้ำแข็งไม่มีน้ำตาลนะคะสามร้อยเปอร์เซ็นต์ล้วนๆเลยค่ะ
แล้วก็มีแล้วก็มีคนทอง
เออ
อ่า
ทอง
ใช
ทงทงทงท่งเป็นลูกชิ้นหมูอ่าหมูล้วนเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีแอนโทเนียนะคะ
แอนโทเนีย
แอนโทเนีย
โอเซล
โอซิล
โอ้อยู่ตรงข้ามร้านกัน
มาด้วย
ปาเทพปาเทพขนมเปี๊ยะปาเทพ
ปาเทพมาด้วยนะคะมากันเยอะแยะมากมายเลย แล้วก็วันแรกของวันนี้ปีนี้นะคะก็เลยมีน้องก้าวนะคะ
ครับผม
มาร่วมเฮงๆอวยพรนะคะอ่ะ
เลขเก้ามงคลเนาะ
ครับผม
ก้าวมาขายเลยลูก
ขายความรัก
มากิน
มาขายรักครับผม
ว้า
เออ
แล้วก็มากินด้วยครับมาขอของฝากด้วย
ว
เออ
ครับพี่ๆฝากด้วยนะครับ
เดี๋ยวมีอ่างเปาด้วยนะ
มื้อเย็นมื้อเช้าพรุ่งนี้ มื้อกลางวันพรุ่งนี้ฝากด้วยนะครับ
เออ
อ่า ก็ได้
อาก้าเป็นยังไงบ้างมาลิ้นติดโปรเห็นของกินเยอะแยะมากมาย
ก็เป็นเป็นเป็นเทศกาลที่ชื่นชอบอยู่แล้วก็เป็นแบบฤกษ์ดีในการแบบว่าพี่ก้องพี่ท็อปชวนมาแบบว่า ในวันตรุษจีนมากินของมงคลด้วยแล้วมาได้มาร่วมพิธีเปิดก็รู้สึกดีใจครับ
วันนี้เตรียมช็อปกลับบ้านเยอะเลยไหมคะ
เตรียมกระเป๋ามาเยอะมากฮะก็ได้คุยกับพี่ๆแล้วว่าจะขอคนละนิดคนละหน่อย
อ่า
ประมาณประมาณสัปดาห์หนึ่ง
เอาไปเลยค่ะ
กำลังดีฮะ
เอาไปเลยลูก
ครับผมฝากด้วยนะครับ
แน่นอนได้เลยค่ะ
ไม่ไม่
ของก้าวเดี๋ยวเอาไปเอาเรื่องตลาดเลยค่ะทั้งตลาดเลย
แล้วเป็นสายเปย์เหรอคะ
ค่ะสายเปย์ค่ะ ได้เลยค่ะนะคะก็อย่าลืม
น้องน้องก้าวบอกว่าตอนนี้เจอพี่ๆนักข่าวยังใส่สูทแดงอยู่ เดี๋ยวเดินช็อปจะถอดสูทออกก็เหมือนเสียเลย
เออ
ช็อปกระดับอยากดูไหมพี่อยากดู
วันนี้วันนี้เป็นปีงูเล็กนะคะ
มีงูครับ
ก้าวก็มีงูให้ด้วย
โอ้ย
งูน่ารัก
โอ้ยงองู
ทำแปลกๆแล้วพี่ก้อง
ไม่ชอบอันนี้ก็งูนี่มังกร
มังกรใหญ่ใหญ่ก
ใช รักอ่ะ อะตอมเธอมีมีงูมีงูโชว์ไหมลูก
ครับพี่ ไม่มีครับพี่
อ๋ออันนี้มังกร
มังกรครับพี่มังกรครับ
ก็อย่าลืมให้น้องก้าวฝากถึงฝากเชิญชวนหน่อยลูก
ฝากเชิญชวนลิ้นติดโปรแฟร์ครั้งที่ หกสิบแปด ด้วยนะครับ ก็วันหยุดนี้ใครที่ยังไม่รู้จะไปไหน พาครอบครัวมาเดินเที่ยวมาหาของกินด้วยครับผมฝากด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมแวะมานะคะ วันนี้ค่ะถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะคะควบตรุษจีนพอดีเลยแวะมาได้เลยนะคะเหล่าดาราศิลปินก็มากันคอยแบ่งกันมานะคะแบ่งมาในคุณน้องฝากหน่อยไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่ากินพื้นที่นะทางย่านสามพรานเลยไปราชบุรี หรือว่าทางกาญจนบุรีแวะไหลกันเข้ามาเที่ยวได้เลยนะคะ เราก็ยินดีรอต้อนรับอยู่ เจ็ด วันเต็มๆกับขบวนคาราวานอาหารอร่อยนะคะ
พันกว่าเมนูเกือบร้อยร้านค้าค่ะคุณปุ้ยฝ้ายฝากหน่อยเด้อ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ งานลิ้นติดโปรไม่เคยมีครั้งไหนที่ไม่อร่อยนะคะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาอย่าลืมนะ แวะอุดหนุนกันได้เลยนะคะ เพราะว่ารวมของอร่อยไว้ที่นี่แล้วที่เซ็นทรัลศาลายานะจ๊ะ
ครับผม ครับผมเปิดเปิดเลิกปี หกแปด ด้วยงานดีๆ แบบนี้นะครับ ร้านอร่อยร้านดังมีมากมายเลย ไม่ได้อร่อยเดียว กินแล้วดีกินแล้วเฮงต้องลิ้นติดโปรครับผม
อ่า อาตอม
ครับสำหรับสายสุขภาพนะครับ อยากทานของอร่อย แต่ไม่อ้วน หนึ่งร้อยแคลอรี่เชิญที่ร้านผมนะครับ แคบหมูไมโครเวฟหรือแคบหมูทำซุปปังครับผม
อ่า
หรือ ท่านใดไม่ใช่สายสุขภาพ อยากทานของอร่อย ทั้งร้านในงาน
ร้านเลยเนาะอร่อยหมด
ทุกร้านมีของอร่อยทุกร้านเลยครับเรียนเชิญนะครับที่เซ็นทรัลศาลายาครับผม
ค่ะ ของพี่ไทยก็สายสุขภาพนี่
อามาไทยมาไทย
ใช่ ของไทยแตงโมสมูทตี้นะพี่ก้องเข้าใจจัดงานนะคะ ก็คือก็วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวเลยนะ ก็คือยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้านี้ ที่ไหนคะ
เซ็นทรัลศาลายาค่ะ
เซ็นทรัลศาลายา มี voucher ด้วยนะ voucher ด้วยมาเถอะมาเจอกันมาถ่ายรูปกันแล้วมากินของอร่อยนะคะ
ซื้อครบ หนึ่งร้อย บาทได้มาเสี่ยงเซียมซีนะคะ แล้วเสี่ยงเซียมซีรอลุ้นว่าได้ของรางวัลอะไร อาจจะได้ช็อปของฟรี หรือว่าอาจจะได้ช็อปของลดราคาลงไปอีกนะคะ มาลุ้นกันกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ หกแปด ค่ะ
ครับผมฝากด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
อ่าถ่ายรูปก่อนค่ะถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปรวมค่ะ
อ่ายิ้มค่ะ
คนกล้องนี้นะคะภาพนี้นะคะหนึ่งสองสาม
ยกมือนะเลิกเยอะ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 
ขอบคุณค่ะ กล้องนี้นะคะ
เดี๋ยวสื่ออย่าลืมรีบกลับนะมีของนะลูก
ซื้อไม่ของเหรอ
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์อีกค่ะ